ขอพระเจ้า ในหนังสือโรมบทที่13ข้อที่8มีคำเขียนไว้ว่าอย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากความรักซึ่งมีต่อกันเพราะว่าผู้ที่รักคนอื่นก็ทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จแล้ว ขอบคุณพระเจ้า Jesus Christ เสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระเจ้าไม่ได้ทรงประทานพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะกล่าวโทษโลกนี้แต่เพื่อจะทรงช่วยโลกนี้รอดด้วยพระองค์ Jesus Christ ทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด และพระองค์ทรงเป็นผู้กลางพันธสัญญาใหม่ให้แก่เราทั้งหลายที่เป็นพันธสัญญาประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิม ในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์มีสองพันธสัญญามีพันธสัญญาเดิมและมีพันธสัญญาใหม่องค์ Jesus Christ ทรงประทานพันธสัญญาใหม่ให้แก่เราทั้งหลาย และในพันธสัญญาใหม่นี้ มีบัญญัติใหม่คือพระองค์ทรงตรัสว่าเราต้องรักผู้อื่นเหมือนพระองค์ทรงรักเรา ได้อย่างไร เราต้องรับการบังเกิดใหม่ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าถ้าเราไม่ได้รับการบังเกิดใหม่เราจะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้รับการบังเกิดใหม่เราจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้รับการบังเกิดใหม่เราจะขึ้นสวรรค์เมื่อเราตายไปแล้วไม่ได้เลยจงพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าจงบังเกิดใหม่เถิด ในพันธสัญญาใหม่นี้ มนุษย์เราที่กลับใจเสียใหม่ เชื่อเต็มใจในองค์ Jesus Christ รับการบังเกิดใหม่ได้ มีคำเขียนไว้ว่าถ้ามีผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นจะถูกสร้างใหม่ ด้วยอะไร โดยว่าในหนังสือโรมบทที่5ข้อที่5ความรักของพระเจ้าจะเข้าสู่จิตใจของเรา ทางพระวิญญาณของพระองค์ และเรารู้ว่าเราพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว1ยอห์นบทที่3ข้อที่14เพราะเรารักพี่น้อง1ยอห์นบทที่4ข้อที่8มีคำเขียนไว้ว่า ถ้าเราไม่ได้รักเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก เรารู้ว่า เราพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วเมื่อเราได้รับการบังเกิดใหม่เพราะเรารักพี่น้องเพราะความรักของพระเจ้าเข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณของพระองค์เมื่อเราได้รับการบังเกิดใหม่ และเมื่อเราดำเนินชีวิตในความรักนั้นที่เรารักผู้อื่นมีคำเขียนไว้ว่าเราทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จแล้ว คือในพันธสัญญาเดิม มี ธรรมบัญญัติของโมเสสในหนังสือ5เล่มแรกของพระคัมภีร์ แล้วในหนังสือ5เล่มแรกนั้นที่เป็นธรรมบัญญัติของโมเสสมีมากกว่า600ข้อ แต่ถ้า เรารับการบังเกิดใหม่ เมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ และถ้าความรักพระเจ้าเข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณพระองค์และเรารักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเรา เราทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จแล้วตามที่เขียนไว้ในข้อที่9พระบัญญัติกล่าวไว้ว่า อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาอย่าฆ่าคนอย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานเท็จอย่าหลบทางพระบัญญัติอื่นๆก็ร่วมอยู่ในข้อนี้คือท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระบัญญัติทุกข้อ มากกว่า600ข้อสำเร็จได้ในชีวิตของเราถ้าเราได้รับบังเกิดการบังเกิดใหม่และดำเนินชีวิตในความรักพระเจ้าที่เข้าสู่จิตใจเราทางพระวิญญาณของพระองค์ พระบัญญัติทุกข้อจะสำเร็จ ถ้าเรารัก ผู้อื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเราตามที่เขียนไว้ว่า ข้อที่10ความรักไม่ทำอันตรายเพื่อนบ้านเลยเหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นที่ให้พระราชบัญญัติสำเร็จแล้ว ขอบคุณพระองค์ ถ้าเราเป็นอย่างนั้น ที่รับการบังเกิดใหม่ ที่ได้รับความรักของพระเจ้าเข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณพระองค์ และใช้ชีวิตอย่างนี้ รักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเรา ทำให้เรารู้ว่าเราพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วและทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จในชีวิตของเราได้ ถ้าเราเป็นคนที่ทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จในชีวิตเราได้ พระเจ้าจะทรงใช้เราบนโลกนี้ เราจะได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก เมื่อปีคศ 2001 เมื่อ 23 ปีที่แล้ว มีทีมมิชชันนารีจะมาจากสหรัฐอเมริกาและอยากจะพบผมที่สนามบินดอนเมือง เขาลงมากลางคืนหรือตอนเช้ามืดประมาณตีหนึ่งตีสอง และตอนเช้าอีกประมาณ6 โมงเช้าเขาจะเดินทางไปที่เชียงใหม่แล้วสมัยนั้นสนามบินดอนเมืองเป็นนานาชาติและเป็นสนามบินภายในประเทศด้วยเขาจะลงมาที่นานาชาติเราจะเจอกันใช้เวลากับเขาและเขาจะไปที่เชียงใหม่ต่อและเขามีใบเปลี่ยวที่เราแจกในภาษาไทยที่เพียงในสหรัฐอเมริกาเขาจะให้ผมฟรีด้วยก็ขอบคุณพระเจ้า แต่กลางคืนวันนั้นผมไม่มีเงินพอที่จะนั่งแท็กซี่ไปสนามบินผมต้องนั่งรถแม่ไป รถแม่บอสี แล้วรถเมล์บอสีจากถนนตก ไปถึงสนามบินดอนเมืองเที่ยวสุดท้ายตอนนั้นเป็น4 ทุ่ม ผมก็นั่งรถเที่ยวสุดท้ายมาถึงสนามบินดอนเมืองมีเวลาหลายชั่วโมงถึงทีมมิชชันนารีที่มาจากอเมริกาจะมาถึงสนามบินแล้ว แล้วมีเวลาว่าง จะทำอย่างไร สมัยนั้นผมไม่มีมือถือ แต่ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวนั่งเล่นแต่มือถือคนเดียว ไม่ได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราหาที่นั่งสบายๆนั่งแบบนอนเล่น ไม่ได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความรักของพระองค์ เราทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จในชีวิตของเราทำให้เราได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์และเมื่อเราอยู่น้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงใช้เราบนโลกนี้คือด้วยความรักของพระองค์ผมไปที่มีคนเยอะแยะ ที่เรียกว่า Transit Lounge ที่พักผ่อนสำหรับคนที่เดินทางที่จะมีร้านอาหารหลายร้านเลย แล้วมีคนนั่งกันเยอะแยะเลยเท่านั้นจากหลายประเทศ ผมก็เข้าไปที่นั่นด้วยความรักของพระองค์ไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารอะไรเลยไม่ได้ไปเพื่อจะกินข้าวอะไรเลยไปเพื่อจะรับใช้พระเจ้า เพื่อจะใช้ความรักของพระองค์ต่อผู้อื่น เมื่อเข้าไปแล้วผมได้เห็นทีมชาติอิสราเอล ที่เป็นทีมมวยไทยสมัครเล่น รู้ได้ไงเพราะเสื้อผ้าที่เขาใส่เขียนไว้ทีมชาติอิสราเอลในภาษาอังกฤษ มวยไทยสมัครเล่นผมดีใจใหญ่เลย เพื่อจะไปเผยแพร่เรื่องพระเยซูให้แก่เขา พระ Jesus Christ ไม่ได้เป็นฝรั่ง พระองค์ทรงเป็นชนชาติยิว เมื่อเข้าไปในโลกนี้ เข้าไปที่ประเทศอิสราเอล แล้วแม้คนอิสราเอลส่วนมากปฏิเสธพระองค์เราที่ไม่ได้เป็นคนยิวที่เขาเรียกว่าเป็นคนต่างชาติที่มาเชื่อในองค์ Jesus Christ ครึ่งดีกับพระเจ้าเราติดหนี้กับคนยิวที่จะเผยแพร่ถึงเรื่ององค์พระผู้ช่วยให้รอดของเขาให้เขาฟัง ผมดีใจใหญ่ดำเนินชีวิตในความรักกับพระองค์แม้ว่าส่วนมากคนอิสราเอลไม่เอาพระเยซู ต่อต้านพระเยซูเลย เพราะเราดำเนินชีวิตในความรักของพระองค์เรายังรักเขาและมีความปรารถนาเพื่อจะเผยแพร่เรื่องนี้ให้แก่เขาเมื่อมาถึงแล้วเป็นคนหลายคนเลย20กว่าคนก็ได้อาจจะถึง30ก็ได้เป็นทีมเลยเป็นทีมชาติอิสราเอลมวยไทยสมัครเล่น ผมมาเผยแพร่เรื่องพระเยซูให้เขาฟังเลย เขากำลังจะทานพิซซ่าอยู่ กำลังจะทานอาหารอยู่ เมื่อเห็นผมแล้วมีคนหนึ่งบอกผมว่าเขาไม่ต้องการพระเยซู เขาเป็นคนยิว ด้วยเขาเป็นคนยิวเขามีธรรมบัญญัติของโมเสสเพราะคนยิวเขาเชื่อในพันธสัญญาเดิม และเขาพยายามที่จะดำเนินชีวิตในธรรมบัญญัติของโมเสส600กว่าข้อ เขาอ้างว่าด้วยเขาเป็นคนยิวที่มีธรรมบัญญัติของโมเสสเขาไม่ต้องการพระเยซูเหมือนพวกคนเกิดพวกผมที่ไม่ใช่คนยิวที่เป็นคนบาปที่ก็ต้องการองค์พระผู้ช่วยให้รอดเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเขาเป็นคนยิวเขามีธรรมบัญญัติของโมเสส เมื่อผมได้ยินคำนี้แล้ว ผมถามเขาว่า ธรรมบัญญัติโมเสสมี600กว่าข้อ แล้วเคยทำผิดสักข้อหนึ่งไหม เมื่อผมถามสายตาของผมและสายตาของเขาด้วยกันมองอาหารที่เขากินเพราะเขากินพิซซ่าที่มีหมู แล้วในธรรมบัญญัติของโมเสสกินหมูไม่ได้เขาเป็นคนยิวแน่นอนถ้าจะรักษาธรรมบัญญัติของโมเสสเขาห้ามกินหมู แล้วเขามีความเย่อหยิ่ง ไม่ยอมทอมใจว่าใช่เราเป็นคนบาปด้วยกันใช่เราต้องการพระเยซูไม่ใช่ด้วยความเย่อหยิ่งเขาไม่กินพิซซ่าต่อเลยแล้วหลายคนในทีมนั้นโมโหคนที่พูดกับผมเลยและเขาไปทีละคนทีละคนทีละคนจะไม่เลือกคนสุดท้าย เขารอให้พวกเพื่อนไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเขามาคุยผมส่วนตัว แม้ว่า เขาเป็นคนอิสราเอล แม่เขาที่เป็นคนยิว มีความเชื่อในองค์พระเยซู แล้วในอิสราเอลนั้นแม่เขาเข้าโบสถ์ของคริสต์เป็น Christian และเขารู้ว่าแม่เขาอธิษฐานเพื่อเขาตลอดเลยอธิษฐานว่าแม้ว่าลูกชายของเขาไปที่ไหนก็ให้ได้เจอ Christian เขารู้ได้ไงแม่ก็บอกเขาว่าเขาอธิษฐานเรื่องนี้ให้แก่เขา เขาเล่าให้ผมฟังว่า ก่อนที่ผมเห็นเขาเขาเห็นผมก่อนที่เจอพระคัมภีร์ ที่นั่งยิ้มเพราะอยู่ในความรักของพระองค์ รู้เลยว่าผมเป็น Christian แน่นอน และเขารู้อยู่ว่าแม้ว่าเห็นผมจะทั้งกายแน่นอน ผมต้องไปหาเขาแน่นอนเพราะเขารู้ว่าแม่อธิษฐานเพื่อเขาอยู่ประเทศไทยที่มี Christian น้อยแต่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเจอ Christian อีกที่มาหาเขาและเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมเดินมาหาเขารู้แน่นอนผมจะมาหาพวกเขาและมาเผยแพร่เรื่องพระเยซูอีกครั้งหนึ่งเขารู้อยู่ว่าเขาหนีคำอธิษฐานของแม่เขาไม่ได้เลยก็ขอบคุณพระเจ้าและผมก็เผยแพร่ต่อให้แก่เขาเขาก็ฟังเขารู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงแต่เขาไม่ยอมขับใจเสียใหม่ไม่ยอมเชื่อเต็มใจในพระ Jesus Christ แต่รู้เขาไปที่ไหนคำอธิษฐานของแม่จะตามเขาได้เลยขอบคุณพระเจ้า ได้เป็นคำตอบ ในการอธิษฐานของแม่ของคนยิวคนนั้นเพราะว่าผมได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร เพราะเราดำเนินชีวิตในความรักของพระองค์ แม้ว่าอยู่ที่ไหนแม้ว่าทำอย่างไรโดยผมได้รับคำบังเกิดใหม่เมื่อ29ปีที่แล้วที่ความรักของพระเจ้าเข้าสู่จิตใจของผมทำพระวิญญาณพระองค์ จะดำเนินชีวิตในความรักนั้นตลอดไป เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก และเมื่อเราดำเนินชีวิตในความรักของพระองค์เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์เราทำให้พระราชบัญญัติสมเร็จในชีวิตเราได้สำหรับเราที่รับคำบังเกิดใหม่สำหรับเราที่ใช้ชีวิตในความรักของพระองค์ ท่านทั้งหลาย ได้รับการบังเกิดใหม่หรือยัง ไม่ได้พูดถึงเปลี่ยนศาสนาไหมไม่ได้พูดถึง ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นสมาชิกคริสตจักรไหมไม่ได้พูดถึง ไม่ได้พูดถึงว่ารับบัพติศมาหรือยังไหมหรือทำพิธีศาสนาไหมไม่ได้พูดถึงเลย ถามว่า รับการบังเกิดใหม่หรือยัง มีความรักเข้าในจิตใจของท่านโดยพระวิญญาณพระองค์หรือยัง มีความรักของพระเจ้าอยู่ในใจไหม และดำเนินชีวิตในความรักนั้นไหม แม้ว่าใครไบเบิล แม้ว่าใครนับถือศาสนาแม้ว่าทำพิธีศาสนา ถ้าไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นความรัก และความรักนั้นคือ รักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเราพระองค์ทรงรักเราอย่างไรขณะเมื่อเราเป็นคนบาป พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปของเรา เราต้องรักคนอื่นด้วยความรักนี้ รักศัตรูได้ รักเพื่อนบ้านได้ รักพี่น้องได้ มีแต่ความรักต่อคนอื่นด้วยความรักของพระเจ้า ถ้าไม่ได้รับคำบังเกิดใหม่ จะเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับคำบังเกิดใหม่จะเห็นอาณาจักรพระเจ้าไม่ได้ จงบังเกิดใหม่เถิด ขอให้ทุกท่านมาขับใจเตรียมเชื่อเตรียมใจในองค์พระ Jesus Christ เพื่อจะรับคำบังเกิดใหม่ เพื่อความรักของพระเจ้าจะเข้าสู่จิตใจของท่านด้วยพระวิญญาณของพระองค์และขอให้ดำเนินชีวิตในความรักนั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอพระเจ้าทรงอวยพร